พลตำรวจเอกอัคราเดชพิมลศรีรักษาราชการแทนผู้บังคับการกองปราบปรามเปิดเผยความคืบหน้าในการสอบสวนปากคำทั้งสองคนนะคะโดยเมื่อวานนี้ได้มีการควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนไว้ที่สน.พหลโยธินและเตรียมรับตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมที่กองบังคับการกองปราบปรามก่อนจะยื่นคำร้องขออำนาจศาลจังหวัดมีนบุรีฝากขังแต่ในชั้นของพนักงานสอบสวนคงไม่อนุญาตให้ประกันตัวเนื่องจากคดีมีมูลค่าความเสียหายจำนวนมากทั้งนี้จากการตรวจสอบก็พบว่ามีการโอนเงินจากบัญชีกลางของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังเข้าบัญชีเงินฝากของนางสาวจันจิราจำนวน สี่สิบ ล้านบาทก่อนจะถูกโอนต่อเข้าบัญชีของนางสมบัติจำนวน หก ล้านบาทนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังได้ยึดสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารโฉนดที่ดินเงินสดและทรัพย์สินอื่นอีกหลายรายการของผู้ต้องหาทั้งสองรายเอาไว้ทำการสอบสวนต่อไป
ส่วนนางสาวสาวิกาชัยเดชหรือว่าพิ้งกี้นักแสดงสาวชื่อดังที่มีชื่อเป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทของนายกิติศักดิ์มัทุจักรหนึ่งในผู้ต้องหาคนสำคัญในคดีนี้นั้นขณะนี้ได้ประสานกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าอาจจะเดินทางเข้าให้ข้อมูลกับทางพนักงานสอบสวนที่กองบังคับการกองปราบปรามในเวลา สิบหกนาฬิกาของวันนี้